สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวร้าน Laundrybar นะคะ เป็นร้านซักอบแห้งภายในร้านเดียวเลยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีความโปร่งโล่งแล้วก็ดูสะอาดนะคะ มีที่ให้นั่งรอด้วยค่ะ ภายในร้านนะคะก็จะมีเครื่องซักผ้าอบผ้าอุตสาหกรรมหลายขนาดนะคะ สิบกิโล สิบห้ากิโล และ ยี่สิบกิโลนะคะ มีน้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่มแล้วก็น้ำยาฆ่าเชื้อฟรีด้วยนะคะ โดยน้ำยาซักผ้านะคะ เขาเคลมว่าเป็นน้ำยาคุณภาพสูงเข้มข้นง่ายต่อการละลายน้ำไม่ทิ้งคราบบนเสื้อผ้าแล้วก็ถนอมสีผ้านะคะ ส่วนน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ จะช่วยทำให้ผ้านุ่มอ่อนละมุน กลิ่นหอมสดชื่นลดการเกิดไฟฟ้าสถิตในผ้าลดรอยยับนะคะ แล้วก็จะมีน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยนะคะ ปลอดภัยอ่อนโยน แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคในผ้าแล้วก็เครื่องซักผ้าให้สะอาด พร้อมสำหรับการใช้งานในครั้งต่อไปด้วยค่ะ ร้านสะดวกซักแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ตามหอพักนะคะ หรือว่าการซักผ้าในหน้าฝนที่มันไม่มีแดดพอที่จะทำให้ผ้าแห้งอาจจะเกิดความอับชื้นนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ โดยเขาอำนวยความสะดวกสบายนะคะ นอกจากใช้เป็นเงินสดแล้วเนี่ยเรายังสามารถโหลดแอปมาเพื่อจ่ายเงินในเครื่องซักผ้าได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องพกตังค์แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายนะคะ ชีวิตดูง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถเลือกอุณหภูมิน้ำซักผ้าได้ ใช้น้ำร้อนในการซักผ้าที่สกปรกมาก หรือว่าใช้น้ำเย็นปกติในการที่ซักผ้าสกปรกเล็กน้อยได้นะคะ สำหรับใครที่กังวลว่าไปแล้วจะทำไม่ถูกต้องนะคะ มีป้ายบอกขั้นตอนในการซักหรืออบชัดเจนนะคะ โดยที่ร้านนะคะจะใช้เป็นคอยของทางร้านในการหยอดเหรียญในการซักผ้านะคะ ก็จะมีตู้นะคะในการแลกเหรียญแบบนี้นะคะ โดยตู้ก็จะหยอดได้ทั้งแบงค์ร้อย แบงค์ห้าสิบ แล้วก็แบงค์ยี่สิบ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เหรียญกี่เหรียญนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลองซักกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะแลกแบงค์นะคะ แบงค์ร้อยออกมาเป็นเหรียญคอยของทางร้านได้ทั้งหมดสิบเหรียญนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำเหรียญที่ได้นะคะ ไปหยอดใส่ตู้ซักผ้าตามจำนวนที่เครื่องบอกไว้นะคะ นี่ค่ะหน้าตาเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรูปเครื่องซักผ้านะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เหมือนเรากำลังจะเล่นเกมอยู่เลยนะคะ แลกเหรียญมาแล้วเดี๋ยวไปหยอดใส่ตู้เครื่องซักผ้ากันนะคะ โอเค เมื่อเรานำผ้าเข้าไปในถังซักเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอของเครื่องก็จะบอกว่าให้เราหยอดทั้งหมดกี่เหรียญนะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเลือกอุณหภูมิน้ำได้นะคะ มี เจ็ดสิบ บาท หกสิบ บาท หรือว่า ห้าสิบ บาท แล้วแต่ว่าเราจะเอาอุณหภูมิน้ำไหน อันนี้เลือกเป็น ห้าสิบ บาท อุณหภูมิน้ำปกตินะคะ ก็หยอดลงไปเลย ห้า เหรียญนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูที่หน้าจอจะเขียนว่าให้กดปุ่ม สตาร์ท นะคะ เราก็กด สตาร์ท ให้เครื่องทำงานได้เลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ผ้าของเราก็จะทั้งสะอาดแล้วก็หอมด้วยค่ะ เราสามารถนำผ้าห่มนะคะ ผ้าเช็ดตัวผ้าใหญ่ๆของเราเนี่ยมาซักได้เพราะว่าเครื่องรองรับได้ถึง ยี่สิบ กิโลนะคะ ใช้เวลาซักประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ นาทีนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาอบให้แห้งไปเลยนะคะ ขั้นตอนการอบก็จะเขียนไว้ด้านบนเครื่องอบนะคะ จะเป็นเครื่องอบขนาด สิบห้า กิโลทั้งหมดนะคะ แบบนี้ ขั้นตอนในการอบก็จะคล้ายๆการซักนะคะ ง่ายๆเหมือนกันก็คือ เราใส่ผ้าที่จะอบเข้าไปให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ดูที่หน้าจอว่าเขาให้หยอดกี่เหรียญ เราก็ไปแลกเหรียญมาหยอดตามนั้นเลย ปิดฝานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็หยอดเหรียญลงไปนะคะ อันนี้ สี่สิบ บาทนะคะ หยอดไป สี่ เหรียญนะคะ สามารถเลือกอุณหภูมินะคะ ในการอบได้ว่าเราจะเอาอุณหภูมิต่ำหรือสูงขึ้นอยู่กับชนิดของผ้านะคะ เพื่อถนอมผ้าเราก็ใช้อุณหภูมิต่ำได้ แล้วกดปุ่มสตาร์ทเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็รอประมาณสัก ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ นาทีเหมือนเดิมนะคะ เครื่องอบเนี่ยนะคะ สามารถอบผ้าจนมันแห้งได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปตากแดดเพิ่มนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำผ้าออกมาใส่ตะกร้าแล้วสะบัดใส่ต่อไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องความสะอาดแล้วก็ความเปียกชื้นเลยค่ะ